สวัสดีค่ะ มาพบกับชิตาเพจค่ะ เพจแห่งการพัฒนาตัวเองเพื่อให้เราเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเมื่อวานเสมอนะคะ เรามาล้อมรั้วหัวใจด้วยความรักกันค่ะ เรื่องราวดีๆทุกอาทิตย์นะคะ ที่นีนำมาเล่ามาแชร์ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านนะคะ อาทิตย์ที่แล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับเสน่ห์นะคะสำหรับอาทิตย์นี้ค่ะนีลองเข้าไป survey คลิปที่นีปล่อยไปนะคะ แล้วนีอยากรู้ว่าคนสนใจเรื่องไหนมากที่สุด และผลปรากฏว่าสิ่งที่คนสนใจมากที่สุด นั่นก็คือเกี่ยวกับการเงินนะคะ ดังนั้นค่ะ อาทิตย์นี้นีจึงนำเรื่องเกี่ยวกับการเงินมาเสิร์ฟให้กับทุกๆคนนะคะ ว่าเราจะสามารถจัดการเงินยังไงนะคะ ที่จะทำให้เราสามารถเป็นอิสระในการที่จะดูแลเงิน สามารถเป็นอิสระทางใจที่จะให้เรารู้สึกปลอดภัยที่เราสามารถจัดการเงินอยู่หมัดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วการจัดการเงินเกี่ยวกับซิกจาค่ะ นี่ทำมา3ปีแล้วแหละ แล้วนี่ก็เห็นผลต่อเนื่องว่ามันทำให้เราสามารถจัดการเงินได้ดีขึ้น วันนี้นีจึงนำเสนอเกี่ยวกับซิกจามาเล่าให้ฟังค่ะว่าจัดการยังไงนะคะคำว่าซิกจาค่ะ แปลว่า6เหยือกนะคะ ซึ่งเราจะแบ่งเงินนะคะออกเป็น6กลุ่ม มาฟังดูค่ะว่าซิกจามีอะไรบ้างค่ะ ข้อที่1ค่ะ การจัดการเงินแบบซิกจาข้อที่1นั่นก็คือการแบ่งเงินนะคะเป็นกลุ่มสำหรับการค่าใช้จ่ายที่เราจำเป็น ไม่ว่าจะเป็นค่ารถค่าบ้านค่าใช้จ่ายส่วนตัวค่าเน็ตค่าอะไรก็แล้วแต่ค่าเดินทางค่าน้ำมันนะคะ ทั้งหมดที่เป็นสิ่งที่เราจะต้องใช้จ่ายจัดสรรให้อยู่ในกลุ่มนี้ ซึ่งจะแบ่งตามเปอร์เซ็นต์ที่เราสามารถจัดสรรได้ ปกติจะมากกว่าครึ่งหนึ่งคือมากกว่า 50% แล้วแต่เราจัดสรรนะคะ ลองดูว่าเงินส่วนนี้เราจะสามารถแบ่งให้เขาได้มากเท่าไหร่ ส่วนที่2ค่ะ ก็คือเงินลงทุนนะคะ เงินตัวนี้ค่ะเป็นเงินที่เราอะค่ะสามารถที่จะเอาไปต่อยอดเพื่อที่จะให้เกิดให้งอกเงยขึ้นจากปกติ ไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรสลากหุ้นออมสินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถจะทำให้งอกเงยเอาไปไว้กลุ่มนี้เลยค่ะ ส่วนกลุ่มที่3ค่ะ นั่นก็คือการศึกษา เนื่องจากการศึกษาเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการพัฒนาตัวเองไม่ว่าการ take course การเข้าเรียนต่างๆนะคะ ที่เราต้องเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการเพิ่มประสบการณ์ชีวิต หรือแม้แต่การท่องเที่ยวที่เป็นเชิงทำให้เราพัฒนาค่ะ การดูงานหรือการอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราพัฒนาขึ้น หมู่นี้จะจัดให้เป็นสำหรับกลุ่มการศึกษาก็คือแยกไว้เลยนะคะ ส่วนกลุ่มที่4ค่ะ กลุ่มที่4นั่นก็คือปุกการออม ซึ่งการออมนี้เคยคุยตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะคะ ว่าเงินที่เราใช้ออม หลังจากที่เงินเดือนออกสิ่งแรกที่เราจะต้องทำจัดใส่กระปุกนี้เลยค่ะ คือเอาไปเลยการออมก็คือแบ่งไปเลยแล้วที่เหลือเราค่อยมาจัดสรรยังไง ก็คือให้เงินออมอย่าได้ไปแตะก็ให้เขาไปเพื่อที่จะเราอะค่ะ เก็บไว้ใช้ในระยะยาวไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้เก็บไว้ห้ามไปแตะต้องอะค่ะ อันนี้คือเป็นเงินออมนะคะ แล้วกลุ่มที่5ค่ะ กลุ่มของรางวัลชีวิต รางวัลชีวิตก็คือสิ่งที่เราจะให้เป็นรางวัลของเราสำหรับชีวิตเนื่องจาก คนเราอะค่ะเวลาทำงานเหนื่อยๆสิ่งที่อยากได้ให้เป็นกำลังใจตัวเองบ้างสิ่งที่เราอยากได้จัดไว้ให้ในกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายรถหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความชอบอะค่ะสำหรับงานอดิเรกการท่องเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขกับการใช้ชีวิตซึ่งนี่ขอบอกว่ากลุ่มนี้มีความจำเป็นไม่น้อยกว่ากลุ่มอื่นนะคะเนื่องจากว่ากลุ่มที่เป็นของให้กำลังใจอ่ะมันจะทำให้เราอ่ะรู้สึกว่าเวลาที่เราได้รับของขวัญนะคะมันจะทำให้เรามีกำลังใจที่จะไปหาเงินมาเพิ่มอะค่ะเหมือนเป็นรางวัลที่ดีของชีวิตนะคะและกลุ่มสุดท้ายค่ะกลุ่มที่6นั่นก็คือการแบ่งปันในเมื่อไหร่ที่เรามีเพียงพอแล้วเมื่อไหร่ที่เรามีเหลือเฟือค่ะสิ่งเหล่านี้จำเป็นที่เราจะต้องแบ่งปันออกไป นี่เคยได้เรียนรู้มาว่าการเงินนะคะเหมือนกับแม่น้ำอ่ะถ้าเมื่อไหร่ที่เราเดินลงไปแม่น้ำเมื่อไหร่อะค่ะ แล้วถ้าเราอะอยากได้น้ำมาอยู่ใกล้ตัวแล้วเรากวาดเข้ามากวาดเข้ามาหาแต่ตัวเราน้ำมันจะไหลออก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราผลักน้ำออกอะค่ะผลักออกเมื่อไหร่น้ำจะไหลกลับมา การเงินก็เหมือนกันนะคะเงินน่ะเหมือนกระแสเขาจึงใช้คำว่ากระแสเงินสดเพราะว่ามันมีการไหลเวียนตลอดเวลาถ้าเมื่อไหร่ค่ะที่เราจัดสรรแบ่งปันเผื่อคนอื่นสิ่งนั้นล่ะค่ะมันจะกลับมาหาเราโดยที่ทั้งที่เป็นรูปแบบต่างๆที่ไม่ใช่เรื่องการเงินอย่างเดียวอาจจะเป็นการช่วยเหลือและการแบ่งปันจากผู้คนนะคะอันนี้เป็นกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่6ค่ะสำหรับตัวของนี้เองนี้ไม่ได้แบ่งแบบแน่ๆขนาดซิกจาขนาดนั้นแต่นี้แบ่งเงินนะคะออกเป็น3กลุ่มใหญ่ๆอันนี้ในส่วนของตัวนี้นะคะนี่จะแบ่งเป็น3กลุ่มใหญ่ๆนั่นก็คือกลุ่มที่ใช้ส่วนตัวกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มเงินออมและเงินเก็บอะค่ะที่นี่จะเก็บออมแล้วก็นี่จะลงทุนค่าใช้จ่ายต่างๆและกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มที่ใช้จ่ายจำเป็นว่านี่จะต้องใช้จ่ายจำเป็นอะไรบ้างแต่เหนือสิ่งอื่นใดอะค่ะใน3กลุ่มนี้นี่จะรวมซิกจาอยู่ในนี้ด้วยนี่จะยกตัวอย่างนะคะกลุ่มของที่นี่จำเป็นที่ต้องใช้จริงๆอ่ะมีอะไรบ้างก็คือค่าบ้านค่ารถ ค่าผ่อนของต่างๆอะค่ะที่นี่จะต้องผ่อนอะนี่จะเก็บฟิกไว้เลยเพราะว่าในส่วนนี้ยังไงซะเราก็ไม่อยากจะให้ขาดเพราะว่ามันเป็นเครดิตที่เราจะต้องไปต่อส่วนกลุ่มที่2ค่ะคือเงินออมและเงินที่เกี่ยวกับการลงทุนตัวนี้นี่ก็คือหลังจากเงินเข้าบัญชีนี้ก็จะกวาดไปเงินออมเลยว่านี่ออมเท่าไหร่แล้วนี่ไปลงทุนเท่าไหร่สำหรับเงินลงทุนนะคะนี่ก็อาจจะแบ่งเอาไปซื้อหุ้นบ้างไปซื้อสลากบ้างอะค่ะก็คือ หลังจากเงินออกนี้ก็เก็บเข้าแบ่งไปในส่วนนี้ก็คือจะไม่ไปแตะมาแล้วแต่ที่สำคัญคือกลุ่มสุดท้ายค่ะคือกลุ่มของใช้จำเป็นซึ่งกลุ่มของใช้จำเป็นในส่วนของนี้เองอะค่ะนี่แยกโดยที่นี่แยกใส่เป็นถุงไว้ว่าแต่ละถุงอะค่ะนี่ใช้จ่ายยังไง นี่ยกตัวอย่างนะคะในส่วนของนี้เองอะเงินที่เกี่ยวกับการใช้ของนี้นี่ให้นี่ใช้วันละ160บาทถึง200นี่ก็จะเก็บไว้ในบัญชีเลยเพราะว่าเงินส่วนนั้นก็จะเป็นสิ่งที่เราเก็บโอนหรือว่าใช้จ่ายประจำของเราอยู่แล้วเป็นค่าอยู่ค่ากินค่าใช้จ่ายอะค่ะนี่ก็จะเก็บไว้ประมาณวันละ150 160อะค่ะถึง200บาทแล้วแต่เงินเดือนที่ออกนะคะแล้วอีกกลุ่มหนึ่งที่นี่จะต้องทำก็คือ กลุ่มที่นี่ค่ะแยกออกมา ภายในซิกจาเองนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเรามาดูนะคะ นี่แยกให้เป็นของใช้ค่ะ ของใช้นี่จะให้เดือนละ600 บาทสำหรับที่จะซื้อผงซักฟอกสบู่แชมพูหรืออะไรที่มันจำเป็นนี้ก็จะแยกใส่ถุงนี้ไว้เลย ก็คือสำหรับเวลาที่มีความจำเป็นต้องใช้นี้จะหยิบก้อนนี้มาใช้ ส่วนกลุ่มที่2ค่ะเป็นกลุ่มครีมค่าใช้จ่ายต่างๆค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะคะ สูงกว่าไม่สามารถเอาไปรวมกับของใช้ได้ เพราะว่าพวกครีมพวกน้ำหอมหรือพวกอะไรที่มันเป็นความสวยความงามค่ะนี่ก็จะแยกเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่แตกต่างจากของใช้ส่วนตัวและไม่ได้ซื้อประจำเหมือนของใช้นะคะ และกลุ่มต่อไปค่ะ นั่นก็คือของขวัญ ของขวัญนี่ก็เอาไว้เหมือนกันนี้เอาไว้สำหรับใช้จ่ายสำหรับนี้อันนี้ให้เดือนละ 1,000 บาทนะคะ นี่ก็ 3-4 เดือนแล้วไม่ได้ใช้ก็สามารถเก็บเป็นเงินที่เป็นของขวัญให้กับชีวิตเวลาที่นี้ออกค่ายกับเพื่อนๆที่นี่ไปเที่ยวหรือว่านี่อยากได้เสื้อใหม่รองเท้าใหม่ นี่ก็จะใช้เงินของขวัญในการที่ จะใช้จ่ายในตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นการศึกษา การศึกษานี่ก็ให้เดือนละ1,000เหมือนกันสำหรับที่นี้จะไปศึกษาเพราะนี้ชอบไป take course หรือซื้อหนังสืออะค่ะ ไม่ว่าจะไปเรียนอะไรที่เพิ่มเติมที่ต้องใช้เงิน เงินตัวนี้ก็จะเป็นเงินการศึกษาที่นี้จะใช้ โดยที่เวลาที่เรามาใช้อะค่ะ ตัวพวกเนี้ยเราจะไม่ค่อยมีความรู้สึกเสียดายหากจะต้องซื้อจริงๆ ซื้อหนังสือซื้อ take course อะค่ะ เพราะเงินตรงนี้มีสำรองไว้ให้อยู่ แล้วต่อไปค่ะที่มีแยกก็คือเป็นน้ำมันตับปลานะคะ อันนี้นี่แยกไว้ให้สำหรับพ่อกับแม่ของนีในกรณีที่ท่านนะคะอยากจะใช้จ่ายอะไรที่ดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นน้ำมันตับปลาหรือว่าเป็นพวกน้ำมันน้ำ oil หรือว่าพวก oil ต่างๆ หรือของพวกยาบำรุงท่านนะคะนี่ก็จะใช้ส่วนเนี้ยนี่ก็จะเก็บไว้ หรือว่าแม้แต่ค่าใช้จ่ายที่บางครั้งนี่บำรุงพวกแบรนด์พวกอะไรที่ซื้อนี่ก็จะเป็นให้เกี่ยวกับน้ำมันตับปลานะคะ และสุดท้ายค่ะเงินบริจาคค่ะ เงินนี้คืนสู่สังคมตอนนี้นี่ก็ให้เดือนละ 1,000 บาท ซึ่งนี่ก็จะแบ่ง 500สำหรับให้บ้านน้องหมาจรนะคะ 500 บาท และอีก 500 บาทนี้ตามอัธยาศัยของนี้ที่จะจ่ายในวัดในวาหรือที่ไหนก็แล้วแต่ที่เป็นที่นี้อยากจะทำบุญนะคะ นี่ก็จะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้จ่ายได้ ทำไมนะคะนี่ถึงแบ่งเงินเป็นอย่างนี้นะคะ นี่เจอข้อดีของการแบ่งเงินอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เรามีค่าใช้จ่ายมันจะทำให้เราใจไม่ตกค่ะ ถ้ามีค่าใช้จ่ายที่ต้องทำบุญบางทีเฮ้ยผ้าป่าเหรออะไรเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เราแบบเฮ้ยผ้าป่ามาอีกแล้วเงินไม่มีอะไรค่ะ นี่ก็จะมีเงินตัวนี้สำรองหรือว่าเห็นเสื้อสวยๆแล้วนี่อยากได้เฮ้ยเสื้อตัวนี้แพงหน่อยนะอะไรเงี้ยแต่นี่มีเงินสำรองนี่จะไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะ มันทำให้การจัดสรรเงินของเราง่ายขึ้นและใช้จ่ายง่ายขึ้นมากค่ะ นี่แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่มีการจัดสรรเงิน ลองทำแยกออกเป็นกลุ่มที่เราต้องใช้จริงๆอะค่ะ พอมันแยกเสร็จปุ๊บอะเราจะสามารถโยก สมมุติว่าเงินน้ำมันตับปลาหมด จะไม่มีเงินซื้อให้พ่อกับแม่กินละนี่จะไปเอาเงินของขวัญของนีมาก็ได้นี่ถือว่าเป็นให้ของขวัญพ่อกับแม่ค่ะ ตัวนี้ก็จะยกไปยกมาในส่วนของเนี้ยค่ะ แล้วบางอย่างอะค่ะ เราไม่ได้ใช้เลยในเดือนนั้นๆนะคะผ่านไป 3-4 เดือน เงินตัวนี้ก็งอกเงย แล้วเราจะหยิบจับใช้จ่ายมันจะสะดวก มันทำให้เราใจไม่ตกเกี่ยวกับการจัดการเงิน และสิ่งที่เงินไปอะค่ะ ถ้ามันโอเวอร์หรือมันเกินความต้องการของเราอะเราจะสามารถมองเห็นและจัดการเพื่อที่จะเบาค่าใช้จ่ายลงได้ และตัวไหนไม่พอเราสามารถที่จะไปหาเพิ่มเพื่อที่จะให้มาพอในตัวนี้โดยที่ไม่ไปรบกวนเงินเก็บและเงินลงทุนนะคะ อันนี้เป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการจัดการเงินนะคะ นี่อยากจะให้ทุกคนทำนะคะ ไม่ว่าคุณจะเงินเดือนน้อยเงินเดือนมาก เงินเข้าน้อยเข้ามากลองแบ่งกลุ่มไปอะค่ะ ตามที่เราจำเป็นต้องใช้จริง ๆ มันจะทำให้เราจัดการเงินได้ดีขึ้น และที่สำคัญคือมันเป็นอิสระทางใจที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องเงินค่ะ อันนี้เป็นเรื่องราวดีๆสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรื่องราวดีๆนี้ถึงใครสักคนนะทำให้เขายิ้มได้จะขอบคุณมากเลย และขอบคุณสำหรับการแชร์ชิตาเพจนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ